โอ้ยลงไปแล้วลงไปแล้ว เอ๋เมื่อกี้เอ้ยโอ้โหมาจากไหนเนี่ยนึกว่าเพื่อนโอ้โหไม่มีไฟแดงเฮ้ยมันจะขึ้นมากันทำไมตรงนี้เนี่ย ไอ้บ้าไม่ใช่ห้างเดินช้อปปิ้งมึงจะวิ่งเบียดกูทำไมเนี่ยมึงฆาตกรพวกฆาตกรปะเนี่ย กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile NetEase กันอีกแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิว Set Perk สายเกรียนฆาตกรนะคุณผู้ชม Set perk สายนี้เนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าถ้าเอาไปใช้แล้วเนี่ยอาจจะจบไม่สวยนะครับถ้าเราทำภารกิจสำเร็จนะคุณผู้ชมก็คือ ป่วนฆาตกรแบบสุดติ่งนะคุณผู้ชม ก็ set perk ที่ผม จะ present เนี่ยก็มีสี่ perk นี้นะครับหลักๆเลยนะครับ perk ตัวตึงเลยก็คือ perk ระเบิดนะคุณผู้ชม แล้วก็จะมี perk เอ่อเสียงเจ็บลดลงนะคุณผู้ชม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเจคปาร์คนะคุณผู้ชมแล้วก็ perk ขนนกนะครับ เราทำอะไรปุ๊บอย่าทิ้งร่องรอยคุณผู้ชมเข้าใจไหมรอยเท้ามันจะหายเร็วกว่านะคุณผู้ชม คือแบบเราไประเบิดใส่ตุ้มตั้มตุ้มตั้มหรือไปทำอะไรพิเรนใส่ฆาตกรนะครับรอยเท้าเราต้องหายเร็วแล้วก็หายเนียนไปนะครับเพื่อให้ฆาตกรเนี่ยเขาตามไม่เจอเรานะครับแบบเฮ้ยมันหายไปไหนวะไอ้คนที่ทำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ perk สุดท้ายนะครับ perk ของเมกนะรวดเร็วและเงียบงันนะครับ เวลาเราทำอะไรเสียงดังกระโดดเข้าตู้เนียนๆอะไรอย่างนี้หลังจากปาระเบิดใส่หรือว่ากระโดดหน้าต่างวิ่งฉีกไปเนี่ยก็จะไม่มีเสียง เสียงกระโดดอะคุณผู้ชมที่มันดังตึกเงี้ยจะไม่มีเลยนะครับไม่มีแจ้งเตือนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่มีคนกระโดดอะคุณผู้ชม <laughs> เป็นไงเกรียนนะเซตเนี้ย <laughs> คือที่ผมจัดเซตเนี้ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถจัดได้ทั้งคนที่เป็นมือใหม่แล้วก็คนที่แบบเล่นอยู่แล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็น set perk ทั่วไปที่แบบหาได้ง่ายๆอะคุณผู้ชม อ่ะก็เดี๋ยวเป็นไงไปเจอกันในเกมเลยครับผมคุณผู้ชม มาแล้วโอ้โหด่านนี้ด้วย จะเกรียนฆาตกรได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอา perk ระเบิดก่อนเลยนะครับอันดับแรกต้องไปปั่นไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะเนียนไปปั่นไฟก่อน อย่าเพิ่งซ่าอย่าเพิ่งซ่าคุณผู้ชม <laughs> อย่าเพิ่งเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคุณผู้ชมเข้าใจไหม ชื่อสมัยไหนวะเนี่ย <laughs> ผมไม่เคยตั้งชื่อแนวนี้เลยนะเอาตรง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา โอ้โหเพื่อนเราวิ่งปี๊ดไปนู่นแล้วนะ ทำไมเสียงมันใกล้กูจังวะ อ๋อไปนู่นละ จัดการเลยเอาเลยเอาเลย <laughs> ขอบคุณนะเฮ้ยเอาอยู่ตรงกูได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยกระตุกอะไรอะเอาเฮ้ยกูโดนปะเนี่ย โอ้ยังไม่โดนยังไม่โดน เฮ้ยโอ้โหศาสตร์เนียนแล้วมันไม่เนียนหรอวะ มาทางกูได้ยังไงเนี่ย งงเลย จบกัน perk ระเบิดกูเดี๋ยวต้องไปปั่นไฟก่อน ขายแม่งลากมาว่าไอเนียชัวร์ป้าบ โอเคมันไปละ <laughs> ไปปั่นไฟก่อนนะคุณผู้ชมนะ ไอ้นี่ใครลากใส่ผมวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกตาแรกมันจะแหลกหน่อยนะคุณผู้ชมแล้วตอนผมปาระเบิดเนี่ยมันจะค้างนะครับ คุณผู้ชมก็รู้เอาเองว่า ระเบิดโดนฆาตกรหรือว่าผมจะโดนฆาตกรเลื่อยใส่นะครับ ขึ้นมาใช่ไหม ขึ้นมาแหละ ไปกันเถอะบ๊ายบายเนี่ยเมื่อกี้ลากใส่ใช่ไหม <laughs> ปึ๊บไม่มีเสียง งงเลยงงเลย งงเลยไม่มีเสียงครับผมคุณผู้ชมผมบอกแล้ว perk ผมอ่ะ เออเป็นไงเป็นไง เอาล่ะ แล้วผมก็จะปั่นต่ออุ้ยแม่งใส่เปไม้ซะด้วย มีจอมปลวกในแมปซะแล้ว เดี๋ยวรีบปั่นเอาระเบิดก่อน ปั่นด่วนปั่นด่วนปั่นด่วนห้าเครื่องไม่ขยับห้าเครื่องไม่ขยับ เฮ้ยมันจะขึ้นมากันทำไมตรงนี้เนี่ย ไอ้บ้าไม่ใช่ห้างเดินช้อปปิ้งมึงจะวิ่งเบียดกูทำไมเนี่ยมึงฆาตกรพวกฆาตกรปะเนี่ย โอ้ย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 อะไรวะนะ โอ้โหไอเนี้ยเอาเอายังไงวะเนี่ยมาทางไหนเนี่ย โอ้เอาเอาเอาโอ้ตายละ <laughs> กูมาเจอทีมอะไรวะเนี่ย จะมาเกรียนฆาตกรเอาเฮ้ยมึงจะวิ่งตามกูทำไมแล้วไม่ใช่ขบวนพาเหรดไอ้นี่ เอานะมาตามกูอีก โอ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วดีนะกูมือเร็วอะ <laughs> ดีนะกดเข้าทันนะเมื่อกี้ จะเลอะละมึงเอ้ยทีมนี้ กูจะมาเกรียนฆาตกรโดนเพื่อนร่วมทีมเกรียนก่อนแล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวปั่นเอาเปิดระเบิดก่อนนะครับ มันต้องได้ใช้บ้างแหละ เอ๋เมื่อกี้เอ้ยโอ้โหมาจากไหนเนี่ยนึกว่าเพื่อนโอ้โหไม่มีไฟแดง ง้างมาตั้งแต่บาลัมพูเลยเมื่อกี้ โอ้โหไล่ยับไล่ยับโอ้โหยับเลย ยับครับจังหวะนี้ยับฮะ ยับเลยฮะยับเลยฮะ เฮ้ยมึงไม่ปั่นไฟมึงมายืนบอยแบนอะไรแถวนี้ เฮ้ยมึงเปิดตู้ทำไม <laughs> เอาเอาเอาเปิดเช็คสองตู้เลย ไอ้คอเด็ดมันมันมาฮิวให้ผมดิ ของหมดปะวะกูว่าแล้วของหมดอีกแล้วโอ้โหแล้วระเบิดกู ยังไม่ได้เลย วุ่นวายอย่างว่าตี้นี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นไปปั่นไฟก่อน มาอีกแล้วปะเนี่ย โอเคไปไล่ไอ้วิงนะครับ โอ้โหปั่นคนละเครื่องเดียวกันมั้ยเนี่ยอ๋อแล้วไป เออฮิวให้หน่อยสวยไอ้นี่เหมือนจะเล่นเป็นนะชุดจุติเนี่ย <laughs> ที่เหลือที่เหลือผมไม่รู้นะ สวย เหลืออีกสองเครื่องยังไม่มีใครล้ม สวยระเบิดกูยังไม่ได้เลยโอ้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 ยกระตุกกระตุก เดี๋ยวผมไปเอาระเบิดก่อนจะได้สักอันไหมเนี่ย น่าจะได้แล้วปั่นเครื่องนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะเอาไปเกียนฆาตกรสักหน่อยนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ก็เกียนไปแล้ว perk หนึ่ง <laughs> กินไม่ได้ได้ perk วะเมื่อกี้กระโดดเข้าตู้ฆาตกรแม่งเลื่อยตกไปชั้นสองเลยชั้นหนึ่งเลย เดี๋ยวผมได้ระเบิดละ โอเคได้ละเดี๋ยวไปเอาระเบิดก่อนต้องเข้าตู้นะครับ นี่มาแล้วระเบิดผม เดี๋ยวช่วยเพื่อนปั่นไปก่อนจะได้ได้ระเบิดอีกนะครับ ยังไม่มีใครล้มเลยถือว่าเอาเรื่องนะ ไม้หายไปกี่แผ่นแล้ววะไม่ได้เอา perk case มามองไม่เห็นเลย มันปั่นคนละเครื่องเดียวกันใช่ไหมเนี่ยอ๋อเครื่องเดียวกันสองคน คนหนึ่งปั่นแยกโอเคสวย เฮ้ยเหมือนมันมาแถวนี้นะ <laughs> ไม่ได้มาแถวนี้มันมาแล้ว โอ้โหวิ่งเข้าไม้ซะเร็วเลยนะไอเนี่ย เฮ้ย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  ระเบิดผมเก็บไว้ใช้เกียนเข้าใจไหม ไอตัวนี้ไม่มีไฟแดง เอาว่ะเหลือเครื่องนึงว่ะไอ้นั้นปั่นอยู่ ผมว่าต้องมีคนล้มจังหวะเนี้ย ไอ้นี่เพิ่งเล่นตาแรกปะวะฆาตกรน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วมึงเอาแล้วโอ้โหเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงไม้กูหายหมด เฮ้ยปั่นเสร็จแล้วว่ะเอาเรื่องโนวัน โนวันปะเนี่ยโนวันปะเนี่ย เลยแล้วครับเลยแล้วครับจังหวะนี้ว่ายังไงฮะว่ายังไงฮะ ไปแล้วโอ้โห ไปแล้วไม้กูหมดแมป <laughs> ไปแล้วไปแล้วฆาตกร ไม่มีใครล้มเลยเหรอวะ โอ้มันไปไหนกันวะน้าเพื่อนไม่หายหมดเลย มีใครล้มไหมมีใครล้มไหม <laughs> ไม่เอาคอนเทนต์ระเบิดให้ผมหน่อยเหรอวะ โหเปิดเลยเหรอวะ ชิบหายแล้ว ไหนๆก็ต้องเกรียนฆาตกรหน่อยวะ <laughs> คอนเทนต์ perk ใส่เกียร์ละโอ้โหไอ้วิงเปิดแน่เลยแม่งออกคนแรกเลย ผมกระโดดไม่มีเสียงด้วยสิ มีใครล้มไหมดูดิ อือหือไปอย่างไกล คอนเทนต์สายเกรียนฆาตกร อือหือไปกันหมด เฮ้ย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 มันเห็นแล้วนะมันเห็นแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นแล้วนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ กูไม่กล้าปาระเบิดเลยกลัวกระตุกแล้วหน้าทิ่ม เอาแล้วเอาแล้วอู้หลบแบบดิจิตอลเฮ้ย เฮ้ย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 ทำไมเลี้ยวไปทางนู้นน่ะ อุ้ยจะปุ้ย หลบแบบดิจิตอล กูว่าเดี๋ยวโดน นี่มาทางนี้มันเอาระเบิดไป บึ้ม อืมกูว่าโดนเต็มๆนี่ภาพค้างเลยเห็นไหม โอ้ยโอ้โหข่าวจ้วยเห็นไหม โอ้โห มาเกรียนฆาตกรโดยไม่ต้องใช้ perk เลยนะ <laughs> เสร็จ perk ไม่เกี่ยวเกรียนได้หมด <laughs> ฆาตกรต้องหัวร้อนมั้ยเนี่ยน่าจะเล่นเพิ่งเล่นตาแรกนะฮิวบิลี่ผมคิดว่ามันยังเลื่อยไม่ค่อยเป็นคิดว่านะ น่าจะเพิ่งตาแรกตานี้เลย เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ตาแรกว่ะ น่าจะเล่นมาได้สักสองตาแล้วเพราะว่า perk ก็ครบสี่ช่องแล้วนะ กดไลค์เลยกดไลค์เลยกดไลค์ ไม่มีใครหัวร้อนใช่ไหม <laughs> โอเคไม่มีนะ เฮ้ยแล้วไป <laughs> จีจีแล้วกันนะครับไปแล้วโอ้ ก็ลองไปใช้กันได้นะครับสำหรับ Set perk สายเกรียนนะแต่อยากแต่แต่อย่างที่เห็นไปนะครับว่าความเกรียนเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ perk มันเกี่ยวกับที่ตัวบุคคลนะ <laughs> อ่ะก็มานี่ละกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคุณผู้ชม